ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสลภูมินะครับ วันนี้เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากหน่วยงานการไฟฟ้า ตามมาเลยครับ นี้พวกเราอยู่กับ นายณรงค์ศักดิ์ตั้งบูชานะครับ หัวหน้าแผนก ผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอเสลภูมิครับ เราอยากจะถามว่าหน่วยงานของท่านทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับให้บริการเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับก็คือติดตั้งเสาผ้าสายให้บริการไฟฟ้าไปถึงบ้านนะครับในภาคทั้งทางประชาชนทั่วไปนะครับทั้งภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ แล้วถ้าจะมาทำงานเกี่ยวกับเอ่อการไฟฟ้านี่นะครับ ต้องเรียนจบอะไรมาบ้างครับ
อืมแน่นอนคือถ้าจะทำงานเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับที่การไฟฟ้าเนี่ยอย่างแรกเลยก็ต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับในส่วนที่เป็นช่างนะครับอาจจะอาจจะต้องจบทางปวสเกี่ยวกับไฟฟ้ากำลังนะครับหรือวิศวกรรมไฟฟ้ากำลังนะครับวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้ากำลัง นะครับ ส่วนทางด้านบัญชีก็จะต้องจบทาง ปวส นะครับการบัญชี การเงินหรือจบ ปริญญาตรีสาขา บริหารการบัญชีนะครับ
ครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ ให้ฝากถึงผู้ที่สนใจหรือผู้ที่อยากที่อยากทำงานในด้านนี้ครับว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เรียนในครั้งแรกนะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับคนที่อยากจะทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็จะต้องเรียนจบนะครับ เกี่ยวกับระดับปวส นะครับทางของไฟฟ้ากำลังนะครับแล้วก็ในส่วนของที่ใครที่อยากเป็นวิศวกรนะครับก็ต้องจบ วิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาไฟฟ้ากำลัง ในส่วนของทางบัญชีเองนะครับก็ต้องจบ อย่างน้อยนะครับปวส เกี่ยวกับบัญชีนะครับหรือเป็น ในส่วนของนักบัญชีเองก็จะต้องจบปริญญาตรีสาขาการบัญชีนะครับ ก็การไฟฟ้าเองก็มีการประกาศรับสมัครเรื่อยๆนะครับอย่างช่วงปีที่แล้วก็สองร้อยตำแหน่งทั้งประเทศนะครับคาดว่าปีหน้าก็อีกปีในปีห้าหกก็อีกประมาณสองร้อยตำแหน่งทั้งประเทศ
อ่าพวกเราก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนะครับ ที่เสียสละเวลาให้ความรู้นะครับพวกเราขอบคุณครับ
ครับ